สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมตั้มทีวีนะครับวันนี้นะครับตาม มี เอฟ ซี เคยคอมเมนต์มานะครับผมว่าอยากให้ทำวิ ทำคลิปเกี่ยวกับการอถอดหรีดนะครับผมถอดแป้นหรีดนะครับให้ผมทำคลิป ให้ดูนะครับวันนี้ก็ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผมว่าต้องถอดอะไรก่อนนะครับไปชมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผม ผมจะ ถอดฝั่งที่เป็นปั๊มก่อนนะผมปั๊มสองทีนะครับ นี่นะครับผมปั๊มสองทีจะมีน็อตเบอร์แปด สองตัวนะครับ ก็ขันน็อตเบอร์แปดออกก่อนนะครับผม ปั๊มสองที ก็ไม่ยากนะผมก่อนถอดก็ปลดสายออกก่อนนะ จะมีสายสายสองทีนะครับมาจาก กระปุกสองทีนะครับก็ดึงออกนะครับผมแล้วก็ขันน็อตสองตัวที่เป็นเบอร์แปดยึดปั๊มสองทีนะครับเอาออกเลยนะผมเพื่อที่จะขันน็อตแป้นหรีดข้างในนะครับเบอร์แปด ถ้าไม่เอาออกจะขันยากนะผม ต้องดึงออกเลยนะครับผมถอดสาย สายคันเร่งออกด้วยนะครับผมสายตัวเร่งปั๊มนะครับผม นี่นะครับผมก็ผมจะรีให้มันเร็วนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับหลุดเริ่มจะหลุดแล้วครับแล้วก็ ถอดไอตัวนั้นจะเป็นน็อตตัวข้างในนะผมตัวแป้นหรีดนะครับผมมันจะมีน็อตเบอร์แปดหัวยาวๆหัวสูงๆนะผมที่มันจะยึด ยึดเหล็ก สายคันเร่งกับปั๊มนะผม ต้องถอดตัวนั้นด้วยนะครับ อย่าลืมดึงสายออกนะผม ดึงสายออกนะครับ อันนี้ก็ แงะออกมาเลยนะครับผมเป็นปั๊มสองที่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ เสร็จนะครับผมก็ใช้ เบอร์แปดนะครับผม นะครับ ตัวนี้มันมันถอดยากนะผมมันแน่นมันไม่เคยถอดนะครับผมก็ใช้ พยายาม พยายามถอดออกนะครับมันก็ไม่ออกนะผม ก็สุดท้ายแล้วนะครับผมก็เอาออกจนได้นะครับ มันแน่นมากนะผม นี่นะครับ สุดท้ายผมก็ใช้ เป็นตอกเอานะผม ตอกออกนะครับเพราะว่าอยู่ข้างในนะครับใช้ตัวทีไม่ได้ใช้ใช้อะไรไม่ได้เลยครีมจับก็ไม่ได้นะครับ
ครับผม เมื่อเราถอดน็อตของของปั๊มสองทีนะครับสองตัวออกมาแล้วนะครับ
ต้อง
ก็ดึงดึงออกมาเลยนะครับผมอันนี้คือปั๊มสองทีนะครับปั๊มออโต้ลูปนะครับ เสร็จแล้ว ก็ ถอดน็อตคอรีดนะผมน็อตแป้นหรีดนะผมนี่ นี่นะครับหนึ่ง สอง ทางนู้นอีกสองเป็นสี่นะครับสี่ตัวนะครับ หนึ่งสองนี่นะครับตัวแป้นหรีดเนี่ยตัวนี้ นี่ครับ ถอดฝั่งนี้อีกนะครับผม หนึ่งสองครับเป็นสี่ตัวนะครับผม
ครับก็ถอดสายหายใจข้างล่างนะผมออกด้วยนะผมเอาอะไรงัดออกเลยนะครับผมเป็นสายยางนะครับสายหายใจนะครับ ผมทำผมไม่ได้ถอดคาบูออกนะครับเนื่องจากคาบูผมล้างไปแล้วแต่ว่าเราก็ถอดสายนะครับคันเร่งออกด้วยนะครับผมตัวไหนที่เกะกะคิดว่าจะเกะกะก็ถอดออกเลยนะผม อันนี้ อันไหนเกะกะคือเราถอดออกเลยนะครับผม ครับก็เอาออกมาแล้วนะผมนี่นะครับ เจ้าตัวแป้นหรีดนะครับผมนะครับ ตัวหรีดนะครับ อยู่ตรง แป้นคอคาบูนะครับผมแป้นหรีดคาบูนะครับ ตัวที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นแป้นหรีดนะครับเราก็
ก็นี่นะครับผม
ถอดมาล้างทำความสะอาดดูว่ามัน
ตัวนี้เป็นแป้นรีดนะผม
ลิ้นมันปิดสนิทไหมครับ แผ่นหรีดมันติดสนิทไหมนะครับดูตรงนี้นะครับผมนี่ถ้ามันสนิทก็ถ้ามันสกปรกก็ล้างนะครับผมนะครับ
ตัวนี้เป็นแผ่นรีดนะครับผม แผ่นรีดนะครับ สกปรกครับผม ทำความสะอาดก่อน
ถอดอ่าออกมาล้างนะครับ มีน็อตสองตัวไขควงนะครับ
ก็
ถอดออกมาล้างเลยถ้าสกปรกนะครับผมส่วนข้างในในรูพอร์ตนะผมถ้าสกปรกก็ทำความสะอาดนะครับผม รถคันนี้สกปรกมากนะครับผมมันเป็นคราบเหนียวๆนะครับผม นี่เห็นไหม นะครับ ก็ผมล้างทำความสะอาดแล้วก็เป่านะครับผม นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ กับการถอดแป้นหรีดคาบูนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ถามมาหลายคนนะครับว่า
ฝุ่นมันเข้าไปได้ครับ
แป้นหรีดอยู่ตรงไหนนะครับแผ่นหรีดอยู่ตรงไหนถอดยังไงนะครับ
สกปรกมากเลย
ก็ดูคลิปนี้ประมาณนี้น่าจะพอรู้นะครับผมเป็นของ
ฝุ่นมันเข้าไปในช่องพอร์ตนะผมเนี่ย อืม
Honda Nova Tena นะครับผม Tena ตัว แรกๆนะครับ ก็จะประมาณนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ
โอเคครับ เดี๋ยว ผมขอทำความสะอาดก่อนนะผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ